ต้องเปลี่ยนสีเสื้อไหมเนี่ยไม่เกี่ยวแล้ว
หาหาพุ่มที่มันเนียนๆหน่อยพี่ กดดูวนรอบตัวเองอะว่าตรงไหนหลุดออกไปเปล่า
หลุดก็มีแต่สีเสื้อกูนี่แหละ แต่คนมันจะเห็นเรา เป็นสีดำอ่ะถ้ามองไกลๆอ่ะพี่ว่ามันไม่น่าจะมันจะน่าจะทะลุพุ่ม ไม่มีใครวิ่งผ่านเราเลยเหรอวะฟิว
ไม่มีหรอกพี่เพราะมันเหลือแค่แค่สี่คู่เอง พี่แจ็ค
นะ
คนเบ้าด้านซ้ายอ่ะ
ไอ้ไอ้ศาสตร์สองคน
จุจุจุมันไม่เห็นมันไม่เห็น ปล่อยปล่อย
มึงดูไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ยมันมีคนทำแบบเราด้วยว่ะ
ได้ ปล่อยมันปล่อยมัน
พี่ปาระเบิดไปอันหนึ่งไหม เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเห็นเราวะน่ะ
ไม่เห็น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  มันหาที่
เฮ้ยเหี้ยรถ
นี่ไง นี่นะนี่นะ
เฮ้ยแม่งก็โหดอ่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอา
เฮ้ยระเบิด
ฟิว
ฮัลโหลพี่แจ็ค
ปั๊มเลือดก่อนเร็ว
ลิงก์ลิงก์ Steam เอาเอามาเอามาทำไมครับพี่
โอ้
แจ็คไอ้นั่นเก็บสองอ่ะ
จริงเหรอ เราปั๊มยาให้เต็มก่อนเราปั๊มยาให้เต็มก่อน ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นเราจริงเหรอวะแม่งมีคนอยู่ฝั่งนู้นด้วย มาแล้วฟิว ไอ้เหี้ยไม่เห็นจริงๆเหรอวะ ไอ้เหี้ยสามคนเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยมันเราแม่งอย่างเนียนน่ะไอ้สัส ยอด ไอ้เหี้ยมันโหดป่ะเนาะ
เออ